I'm here. ย oh ืนชิดผ so ู้บร <that> ิหารหน่อยนะครับบิ๊กบิ๊กแอนเทอร์เมนของเราเนี่ยครับเป็นพื้นที่นะครับที่รวมคนรุ่นใหม่นะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับแล้วก็มีตัวตนที่แตกต่างกันนะครับมีทุกความสามารถมีตัวตนที่แตกต่างกันนะครับพวกเราเนี่ยได้โชว์ศักยภาพเนาะผ่านทางสื่อต่างๆเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับมาเอ j นจอยแล้วก็สนุกในพื้นที่ของเราเนี่ยครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆนทุกคนของเราเนี่ย เป็นวัยรุ่นที่มีไฟแรงแล้วก็รักในเสียงดนตรีแล้วก็อยากจะมาสร้างผลงานดีๆให้กับทุกๆคนครับดังนั้นถ้าถามว่าเป้าหมายก็คือเราอยากจะมาสร้างความสุขแล้วก็ให้อ่าความรู้สึกดีๆกับทุกคนครับใช่ครับโอเคครับคาถามต่อไปนะครับแนวคิดของการเปิดตัวซิงเกิลเปิดดิเป็นยังไงบ้างครับถึงคำถามพี่นะหนึ่งสองสามครับแนวคิดสําหรับการอ่าแนวคิดสำหรับซิงเกิลเปิดดิของเราเนี่ยเราอยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับให้กล้าทําในสิ่งที่เราอยากทําเชื่อว่า หลายๆคนนะครับมีความฝันแต่ว่า,าด้วยความกลัวหรือว่าด้วยความไม่มั่นใจบางอย่างเนี่ยอาจจะทําให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากทํามันในวันนี้ครับแต่ว่าในเพลงนี้เนี่ยก็เราอยากจะฝากเป็นกําลังใจแล้วกันครับให้ทุกๆคนเนี่ยเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทาและเราเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับวันและเวลาและโอกาสของทุกคนจะมานะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประสบความสําเร็จกันทุกๆคนเลยครับ MV นี้ครับคอนเซปเป็นยังไงแล้วก็อินสปิเรชันของ MV รวมถึงบรรยากาศในการถ่ายแล้วก็ชุดด้ออวยเนาะลูกตึงเป็นคำถามคนหนึ่งครับ ิงบค่ะสำหรับคอนเซปต์ของ m v เรานะคะก็จะเป็นคอนเซปต์แนวไซไฟค่ะที่เราอะค่ะจะเหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกควบคุมไว้ค่ะด้วยความกลัวค่ะด้วยกรอบอะไรบางอย่างค่ะที่ทําให้เราไม่สามารถออกไปได้แต่ว่าพวกเราเนี่แหละค่ะที่จะเป็นกลุ่มแรกที่อยากจะทําลายกร,กรอบนั้นแล้วก็แสดงความเป็นตัวเองแสดงความเป็นศัก,กยภาพให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกแล้วแค่กล้าทําแกล่ลองกล้าที่จะลองทําค่ะแค่นั้นก็ ที่สุดแล้วใช่เปิดดิเปิดดิแล้วก็สำหรับบรรยากาศในการถ่ายวีดีในวันนั้นนะครับก็ค่อนข้างสนุกสนุกเลยที่เราททุกคนแล้วก็เออพวกพวกเราก็ค่อนข้างเต็มที่มากๆครับเพราะอยากให้ผลงานนี้ได้ให้ทุกคนได้ดูอย่างสนุกสนานแล้วก็เต็มที่ที่สุดครับผมชุดบ้างชุดชุดนะครับผมเรียกได้ว่าชุดเนี่ยตัดมาตามเขาเรียกว่าคาแรคเตอร์ของแต่ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นแนวสีโทนส้มน้ำเงินใช่แล้วกาอยากให้เป็น ความสีสันความหลากหลายแล้วก็เป็นแบบใหม่ครับผมใช่ซึ่งได้ยินว่าสีเราเนี่ยก็มีความหมายด้วยใช่ครับอย่างสินนํา้ำเงินเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าตัวแทนของคนรุ่นใหม่นั่นเองครับที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสามารถที่แหลกที่หลากหลายครับส่วนสีส้มครับเป็นคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันือกพวกเราทางยิ่งสาคนเอ้ครับตัดกันแล้วมันก็จะลงตัวใช่ครับใช่ครับมันก็มีที่มาที่ไปที่แตกต่างกันครับบางคนก็เทรนที่ค่ายเนี่ยมาเป็นเวลามากกว่า1ปีแล้วส่วนบางคนก็ออเดิั่ช ของ Alice Music เนี่ยมาเมื่อต้นปีของ2023ครับซึ่งเราก็มารวมตัวกันแล้วก็มาเทรนนี่เป็นเทรนนี่แล้วก็มาร่วมสร้างผลงาน<ม>เพอ่อด,ดีที่ได้รับชมญมนในวันนี้ครับครับผมขอสองกรถางสุดท้าย้ครับครับสองครับก็สำหรับส่วนร่วมเนี่ยเ,เรียกได้ว่า mini m i x ก็มีส่วนร่วมใหญ่มากๆในเพลงเราซึ่งอยู่ในท่อนไหนครับ mini m i x ซ์เอรหนูแต่งพวกรม์นะคะในท่อน Break Dance แล้วก็ในท่อน ต้องสนิทกับเพื่อนๆด้วยไม่งั้นก็แต่งไม่ได้เพราะ uh, ว่าต้อง express everybody's feeling s feelings, ค่ะใช่ครับแล้วก็ต้องขอบคุณชาดาด้วยเพราะว่าชาดาเป็นคนคุมเรื่องเต้นใช่ <laughs> เป็นคนเก็บทุกอย่างให้ใช่ครับ ก็เรีได้ว่าทุกคนก็มีส่วนร่วมในเพลง<ช><ช>นี้ใช่ไหมครับและน<ข>อก <ขอ S 1> จากนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่2นะครับสเตโกที่เป็นโปรดิเวเซอร์ให้เราขอบคุณพี่ก๊อฟโปสการ์ดนะครับที่มาเขียนเนื้อร้องขอบคุณพี่สายคิติเคดิแมเนียกนะครับที่มาคอริโอกราฟนะครับรวมถึงพี่พีดีมงานทุกๆคนแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ให้โอกาสของเรากับเพลงนี้นะครับผมขอบคุณพี่คอเลยนะครับได้ค่ะที่สองได้ครับไ้ครับสวัสดีนะคะเป็นเพลงที่อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนมีความ คอนฟ idence ในตัวเองนะคะกล้าที่จะทําตามความฝันของตัวเองสิ่งที่ตัวเองอยากจะทําก็ทํามันไปให้สุดนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องมาร e g r e t ทีหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้จริงๆนะคะแล้วก็แกะท่าเต้นได้นะคะมีหลายซีนให้เลือกเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของพวกเรานะคะสามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook X หรือว่า t ิ k แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะได้ที่ brick official นะคะมีผลงาน อีกมากมายให้ได้ติดตามเลยค่ะฝากด้วยค่ะฝากด้วยนะคะับหนึ่งสองสามกระทำเลยครับลองเลยนะครับมาลงกลางไว้นะครับในสามสิบวีนะครับ